ปุ๊บเริ่มละอ่ะ
สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง แบบจำลองการชาร์จและ discharge ของแบตเตอรี่สำหรับสถานีชาร์จยานยนต์ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ โดยมีดิฉันนางสาวธัญรักษ์นิสวิทย์
และผม Natraki ศรีวิเชียรครับผม
ค่ะ โดยในหัวข้อในวันนี้นะคะ เราก็จะมีที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ ขอบเขตของโครงงาน วิธีการทดลอง แล้วก็ผลการทดลองเราก็จะมีพฤติกรรมการชาร์จยานยนต์ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ แล้วก็การชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าด้วยกระแส สิบหก แอมป์เทียบกับ สิบ แอมป์ค่ะ การออกแบบขนาดของแบตเตอรี่ แล้วก็การวัดระดับ เอส โอ ซี ของรถด้วยวิธี Voltage Method แล้วก็วิธี Coulomb Counting Method นะคะ โดยที่มาของเรานะคะ เราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย ยานยนต์ไฟฟ้าตามท้องถนนเนี่ยมีการใช้งานมากขึ้นค่ะ แล้วก็ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจในการจะซื้อยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น เนื่องจากมีการประหยัดพลังงานจากการเติมน้ำมัน แล้วก็มีการ อ่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ และในประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะ มีแนวโน้มในการเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อมีการใช้ยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นใช่ไหมคะ การ จะมีการ เพิ่มความต้องการในการใช้พลังงานมากขึ้นค่ะ แล้วก็ภาระจะไปตกอยู่ที่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าในการใช้ไฟฟ้าค่ะ ดังนั้นเราจึงมีอีกทางเลือกหนึ่งในการใช้ไฟฟ้าก็คือการใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาค่ะ ดังนั้นถ้าเรามีระบบโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะ แบตเตอรี่นะคะ จะมีความสำคัญในเรื่องของการช่วยกักเก็บพลังงานค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงงานของพวกเรานะคะ โดยเราหนึ่งนะคะ เราจะศึกษาองค์ประกอบสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ โดยมีระบบโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานนะคะ แล้วก็สองนะคะ เราจะศึกษาพฤติกรรมการชาร์จพลังงานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ สามค่ะ เราจะออกแบบขนาดแบตเตอรี่สำหรับจัดเก็บพลังงานในสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ขอบเขตการทดลองของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากศึกษาองค์ประกอบสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าสำหรับที่พักอาศัยนะคะ โดยมีระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นแหล่งพลังงานหลัก แล้วก็มีการเชื่อมต่อกับโครงข่ายไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ยานยนต์ไฟฟ้าที่เราใช้นะคะ จะเป็นยานยนต์ไฟฟ้า เอ็ม จี แซด เอส กับ เอ็ม จี อี พี ค่ะ โดยความจุของแบตเตอรี่จะอยู่มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวนะคะ อ่าแล้วก็ช่วงเวลาและก็สถานที่ที่เรา ทดลองนะคะ เราจะเก็บค่าอยู่ในช่วงเดือนกุมภาถึงเมษายนค่ะ แล้วเราก็จะออกแบบขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยที่ติดตั้งบริเวณ อาคารโรงประลองไฟฟ้าแรงสูง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อินเวอร์เตอร์นะคะ เราจะใช้อินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid Inverter ค่ะ ขนาดอยู่ที่ ห้า ห้าพัน วัตต์นะคะ ของ แอล วี Topsun ค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ เราจะเริ่มจากการเก็บข้อมูลการใช้พลังงานค่ะ เราจะใช้ยานยนต์ในการทดลองคือ เอ็ม จี แซด เอส นะคะ โดยการชาร์จกระแสอยู่ที่ สิบหก แอมป์ค่ะ แล้วเราก็เก็บค่าโดยใช้ power meter ในการเก็บค่าค่ะ แล้วก็วิธีการทดลองต่อไปนะคะ เราจะทำการ discharge แบตเตอรี่สถานีชาร์จยานยนต์นะคะ โดยเราจะใช้ยานยนต์ไฟฟ้าคือ เอ็ม จี อี พี ค่ะ เราจะแบ่งอยู่สองกรณีนะคะ เราจะใช้กระแสการชาร์จอยู่ที่ สิบ แอมป์แล้วก็ สิบหก แอมป์นะคะ การทดลองต่อไปก็จะเป็นการทดลองการชาร์จแบตเตอรี่สถานีนะคะ โดยเราจะชาร์จด้วยระบบโครงข่ายไฟฟ้าแล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์ค่ะ โดยนำผลที่ได้นะคะมาวัดระดับ เอส โอ ซี โดยวิธีการ Voltage Method แล้วก็วิธี Coulomb Counting Method นะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเก็บค่านะคะ เราจะมี Power Meter นะคะ ดี โอ ที Meter ค่ะ แล้วก็ Inverter ค่ะ โดยผลการทดลองที่ได้จากของพฤติกรรมการชาร์จของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ จากเริ่มจากกราฟแรงดันไฟฟ้าค่ะ จะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มชาร์จจนชาร์จเต็มนะคะ ลักษณะกราฟจะเป็นเส้นตรงและคงที่ตลอดค่ะ ส่วนกราฟกระแสนะคะ กราฟกระแสเนี่ยช่วงการเริ่มชาร์จช่วงแรกก็จะเป็นเส้นตรงเหมือนกันค่ะ จนกระแสเนี่ยชาร์จใกล้เต็ม จะลดลงมาอยู่ในระยะระยะ float ค่ะ ลดจากที่เราชาร์จอยู่ สิบหก แอมป์อยู่ในช่วงที่ เก้าถึงสิบ แอมป์ค่ะ จะอยู่ในช่วงนี้ระยะเวลาหนึ่งนะคะ จนกระแสจะลดลง ลงมาจนถึงศูนย์ค่ะ ส่วนไอกราฟกำลังไฟฟ้านะคะ เราจะเห็นว่ากราฟกำลังไฟฟ้ากับกราฟกระแสเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกันเลยค่ะ เนื่องจากกราฟกำลังไฟฟ้าก็คืออ่าค่าแรงดันไฟฟ้าคูณกับกระแสไฟฟ้านั่นนั่นเองค่ะเมื่อเราได้ศึกษาพฤติกรรมการชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าด้วยโครงข่ายไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะเราก็คิดว่าถ้าเกิดเราชาร์จด้วยแบตเตอรี่ เราจึงทำการทดลองโดยการ discharge ของแบตเตอรี่จากสถานีด้วยยานยนต์ไฟฟ้า เอ็ม จี อี พี ค่ะ โดยผลที่เราได้นะคะ เราในการทดลองเนี้ยเราใช้เวลาในการทดลอง เจ็ด วันนะคะ โดยผลที่ได้จะอยู่ที่ สิบห้า ครั้งค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น หก ครั้งเนี่ยก็คือการชาร์จด้วยกระแสอยู่ที่ สิบ แอมป์ค่ะ แล้วก็ เก้า ครั้งเนี่ยนะคะ เราก็จะชาร์จด้วยกระแสอยู่ที่ สิบหก แอมป์ค่ะ แล้วเราก็นำผลที่ได้นะคะนำไปเขียนกราฟ โดยสไลด์ต่อไปนะคะ เขียนกราฟ นะคะกราฟที่เราได้เรานำเราจะนำกราฟของการชาร์จด้วยกระแส สิบหก แอมป์เทียบกับ สิบ แอมป์นะคะ โดยลักษณะกราฟของทั้งสองค่าเนี่ยค่ะ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันค่ะ แล้วก็ของที่ชาร์จด้วย สิบหก แอมป์เนี่ย จะเกิดการสูญเสียที่มากกว่าค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการชาร์จจะน้อยกว่าของเทียบกับ สิบ แอมป์นะคะ เมื่อเราได้ศึกษาพฤติกรรมการชาร์จแล้วใช่ไหมคะ เราจึงได้มีการออกแบบขนาดของแบตเตอรี่ค่ะ โดยเริ่มแรกเราต้องการออกแบบที่สามารถชาร์จได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากขนาดของแบตเตอรี่ที่เราใช้ก็คือ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ใช่ไหมคะ ดังนั้นพลังงานที่เราต้องการก็คือ ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์อาวค่ะ ดี โอ ดี อยู่แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เลือกใช้ขนาดปริมาณกระแส สองร้อย แอมป์อาว แรงดัน สิบสอง โวลต์ แล้วก็เราก็ได้ทำการใช้ตารางการแสดงเลือกขนาดของแบตเตอรี่ตามกำลังโหลดของกรมพัฒนาทดแทนแล้วก็อนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานเนี่ยเข้ามาช่วยในการออกแบบในการเลือกแรงดันของแบตเตอรี่นะคะจากที่เราได้ออกแบบนะคะ เราต้องการที่แบตเตอรี่ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบห้า ลูกค่ะ โดยเราออกแบบแรงดันทั้งหมดอยู่ที่ หกสิบ โวลต์ แล้วก็คำนวณกระแสอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แอมป์อาวนะคะ ดังนั้นเราจึงนำแบตเตอรี่มาต่ออนุกรมกัน ห้า ลูกค่ะ แล้วก็ต่อนำมาต่อกันขนานกันอีก เก้า ลูก แล้วพลังงานทั้งหมดที่เราได้ก็คือ ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์อาวค่ะแต่เนื่องจากเรามีงบประมาณจำกัดนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องออกแบบในการติดตั้งจริงเนี่ย เราจะใช้สามารถชาร์จได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากขนาดของแบตเตอรี่ที่เราใช้นะคะ พลังงานจึงได้ทั้งหมด ห้าจุดศูนย์สาม กิโลวัตต์นะคะ ดังนั้นพลังงานที่เราต้องการก็คือ ห้าจุดศูนย์สาม กิโลวัตต์อาวค่ะ ดี โอ ดี แบตเตอรี่ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราเลือกใช้ปริมาณกระแสอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์อาวนะคะ ลดจากเดิมที่เราคำนวณไว้ครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็แรงดันของเราใช้เท่าเดิมค่ะ สิบสอง โวลต์ เราจึงออกแบบมาได้ทั้งหมด แปด ลูกค่ะ โดยขนาดแรงดันทั้งหมดเราได้ทั้งหมด สี่สิบแปด โวลต์นะคะ แล้วก็คำนวณกระแสได้ทั้งหมด สามร้อย แอมป์อาวร์ค่ะ เราจึงนำ แบตเตอรี่นะคะมาต่ออนุกรมกันอยู่ สี่ ลูก แล้วก็ต่อขนานกันอีก สอง ลูกค่ะ แล้วพลังงานทั้งหมดที่เราได้ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวร์นะคะ เมื่อเราทำการคำนวณขนาดของแบตเตอรี่แล้วจึงการทดสอบแบตเตอรี่โดยการชาร์จแบตเตอรี่สถานีชาร์จยานยนต์ด้วยวิธีการชาร์จด้วยระบบโซลาร์เซลล์กับระบบโครงข่ายไฟฟ้านะคะ โดยโดยการวัดระดับด้วยวิธี voltage method กับ Coulomb counting method ค่ะ โดยเราจะเริ่มจาก voltage method ก่อนนะคะ โดยวิธี voltage method นี้ก็คือ จะเป็นการหาค่า เอส โอ ซี จากการเก็บข้อมูล เอส โอ ซี เทียบกับระดับแรงดันนะคะ เราจะเห็นว่ากราฟทั้งสองค่าเนี่ย มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันค่ะ จนจนจากการชาร์จช่วงแรกๆนะคะ ค่าแรงดันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างคงที่ค่ะ จนเมื่อ ใกล้เต็ม มันจะไปหยุดอยู่ voltage มันจะหยุดอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ จนชาร์จเต็มค่ะ เนื่องจากเราได้ทำการ กำหนดขนาดไว้ที่ ห้าสิบหกจุดสี่ นะคะ วิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธี Coulomb Counting Method ค่ะ โดยวิธี Coulomb Counting Method นะคะ จะเป็นการเก็บข้อมูลของ เอส โอ ซี นะเทียบกับปริมาณ กระแสไฟฟ้านะคะ โดยวิธีนี้จะเป็นวิธีที่นิยมกันใช้มากที่สุดนะคะ และลักษณะกราฟของทั้งสองกรณีเนี่ย จะมีลักษณะที่เหมือนกันเลยค่ะ คือกราฟเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นเส้นตรงแล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างคงที่ค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง เอส โอ ซี แล้วก็ปริมาณ ปริมาณกระแสเนี่ยจะมีลักษณะที่สอดคล้องกันค่ะ เนื่องจากถ้า เอส โอ ซี เพิ่มปริมาณกระแสก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ สรุปผลการทดลองทั้งหมดที่เราได้นะคะทำให้เราทราบองค์ประกอบของสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ โดยมีระบบโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานหลัก แล้วก็ทำให้เราทราบถึงพฤติกรรมการชาร์จพลังงานสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ แล้วเราก็สามารถออกแบบขนาดแบตเตอรี่สำหรับจัดเก็บพลังงานในสถานีชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ปัญหาที่เราพบนะคะเราเชื่อเนื่องจากเรามีการเปลี่ยนแปลงโครงงานค่ะ จึงทำให้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยสั้นลง แล้วก็เกิดการอาจเกิดการตกหล่นไปบ้าง แล้วก็ การติดตั้งอุปกรณ์หรือติดตั้งอื่นเนี่ยมีมีการล่าช้านะคะ เวลาในการเก็บข้อมูลอาจจะน้อยลงไปด้วย แล้วก็เนื่องจากยานยนต์ที่เราใช้เนี่ยเป็นการยืมมาแล้วก็เช่ามาค่ะ จึงไม่สามารถทำการควบคุมการใช้งาน แล้วก็มีการกำหนดเวลาที่ใช้งานด้วยค่ะ แล้วก็สภาพอากาศนะคะ ในในที่เราได้เก็บค่าจากการชาร์จด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ในวันที่เราเก็บค่าเนี่ย สภาพอากาศฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยสูงมากค่ะ อาจเกิดปัญหาทำให้ระดับแรงดันเนี่ยตกลงค่ะ แล้วก็ข้อเสนอเสนอแนะของพวกเรานะคะ การเก็บค่านี่ก็อยากให้ทดสอบกับรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆบ้างด้วยค่ะ แล้วแล้วก็ทำการทดสอบกับอุณหภูมิที่แตกต่างกัน แล้วก็กำหนดระยะทางในการขับเคลื่อนเพื่อป้องกันไม่ให้กับเกิดการคลาดเคลื่อนค่ะ แล้วก็ทำการเก็บค่าให้มากกว่านี้ค่ะ เพื่อให้ข้อมูลมีความแม่นยำถูกต้องค่ะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ